สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันวันที่ 2 สิงหาคม 2565 นะครับ หลายเดือนนะครับที่เราไม่ได้มานั่งคุยกันอย่างนี้นะครับ ก็วันนี้ถือโอกาสดีว่าเริ่มต้นเดือนสิงหานะครับ เราได้มานั่งคุยกัน ผมอ้นธนากรช่วงนี้นะครับ ก็จะติดภารกิจอยู่ที่ภาคกลาง เพราะมีการติดต่อประสานงานกับหลายหน่วยงานนะครับ เพราะฉะนั้น ช่วงนี้ผมก็จะอยู่ที่ภาคกลางเร็วๆนี้นะครับ จะขึ้นไปที่สุรินทร์แล้วครับ ก็พี่น้องในพื้นที่ คงจะได้เจอกันในเร็วๆนี้นะครับ บรรยากาศในการบ้านการเมืองนะครับ ตอนนี้จะคึกคักเป็นพิเศษนะเราจะสังเกตเห็นว่าแต่ละพรรคเนี่ยครับเริ่มทยอยเปิดตัวผู้สมัคร ของพรรค มากขึ้นเรื่อยๆ เกือบจะทุกจังหวัดแล้วนะครับ ที่สำคัญก็มีพรรคการเมืองใหม่ๆเกิดขึ้น เพื่อรองรับกับ กฎกติกาใหม่ที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นบัตร2ใบใช้100หรือ500หารอันนี้ยังไม่ลงตัวเลยนะครับ แต่พรรคการเมืองหลายๆพรรคก็พยายามที่ขยับปรับตัวเข้าหากติกาที่จะเกิดขึ้นนะครับ เพื่อให้มีที่นั่งในสภาให้มากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นในการที่คัดสรรตัวผู้สมัครของพรรคการเมืองแต่ละพรรคเนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่าการเลือกตัวผู้สมัครที่มี เขาเรียกมีชื่อเสียงในพื้นที่ในแต่ละจังหวัดนั้นๆนามสกุลใหญ่ๆนามสกุลดังๆบ้านใหญ่ๆบ้านโตๆเนี่ยครับ จะถูกหมายปองเป็นพิเศษจากพรรคการเมืองขนาดใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งสมัยหน้าเนี่ยครับ แน่นอนครับมันจะกลับไปสู่ วงจรเดิมๆที่เคยเป็นนะครับคนบ้านใหญ่คนนามสกุลดังคนมีตังจะเข้าไป เสนอตัวในการเป็นผู้สมัครของแต่ละพรรคใหญ่ๆหรือไม่ก็จะถูกทาบทามจากพรรคการเมืองใหญ่ๆให้ไปเป็นว่าที่ผู้สมัครของพรรคแต่ละพรรคเพื่อที่จะมีคะแนนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ คะแนนปฏิริษีและคะแนนของสสเขตนะครับเพราะฉะนั้นการคัดสรรตัวผู้สมัครในสมัยที่จะถึงนี้นะครับเข้มข้นแน่นอนครับ ที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยพื้นที่ของพี่น้องประชาชนที่อยากได้ผู้แทนราษฎร ที่เป็นคนของพี่น้องจริงๆนะครับ อาจจะถูกเบียดจากกลุ่มทุนนะครับทำให้ไม่มีโอกาสในการเข้าไปเป็น ว่าที่ผู้สมัครของพรรคการเมืองเพราะฉะนั้น การเสนอตัวเข้าไปการคัดสรรตัวผู้สมัครเข้าไปเราจะได้เห็นนักการเมือง หน้าเดิมๆนะครับเข้าไปเสนอตัวเป็นผู้สมัครของพรรคเพราะฉะนั้นการคัดเลือกการ เลือกตั้งในรอบที่จะถึง เราอาจจะได้เห็นนักการเมืองหน้าเดิมๆนะครับเข้าไปนั่งอยู่ในสภา ดังนั้นการแก้ปัญหาต่างๆของพี่น้องประชาชนนะ ผมยังคิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ถ้าเป็นนักการเมืองที่หน้าเดิมๆคนเดิมๆที่เข้าไปทำงานนะครับ บรรยากาศในพื้นที่ของบ้านเราแต่ละพื้นที่นะครับตอนนี้ในเรื่องของ การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับยอดผู้ติดเชื้อเนี่ยก็ยังสูงขึ้นนะครับแล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตก็ไม่แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่นักนะครับแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้เราประกาศให้เป็นโรคประจำถิ่น เพราะฉะนั้น การเข้มข้นในเรื่องของการติดตาม ผลของการติดเชื้อก็จะน้อยลง การเสนอข่าวต่างๆ ก็จะน้อยลง พี่น้องเราจะไม่ได้ค่อยได้เห็นการเสนอตัวเลขของผู้ติดเชื้อนะครับของผู้เสียชีวิตจากการติดโควิด -19 นะครับ ตอนนี้กลายพันธุ์นะครับจากโควิด -19 เดิมที่ระบาดอยู่ รอบที่แล้วเนี่ยรอบนี้กลายพันธุ์มาเป็น BA.5 ซึ่งระบาดได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการติดเชื้อเนี่ยมันจะกว้างขึ้น พี่น้องหลาย ๆ คนอาจจะติดเชื้อไปแล้วก็ได้นะครับ แต่ไม่รู้ตัวนะครับว่า ตอนนี้เราติดหรือยังบางคนติดจนหายเลยยังไม่รู้เลยว่าตอนนี้เราติดเชื้อโควิดไปแล้วนะครับ ส่วนบางรายที่ ภูมิต้านทานไม่เข้มแข็งก็อาจจะ เชื้อลงปอดถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับ เพราะฉะนั้นความเข้มข้นในการที่ป้องกันโควิด -19 เรายังไม่ทิ้งนะครับ ทีมงานของอ้วนธนกรนะครับ ตอนนี้เราจัดสรรจัดหานะครับ แมสที่มีศักยภาพสูงขึ้นนะครับ แมสที่ ให้กับพี่น้องประชาชนเอาไปใช้ในการ ป้องกันโควิด -19 เราได้จัดสรรเพิ่มขึ้นนะครับ จากที่รอบที่แล้วเนี่ยเราลงพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นในเขตศรีขอรภูมิสนม ในโซนทางเนี้ยนะครับ หรืออำเภออื่นๆที่ขอมาเนี่ยเราก็ลงไปในพื้นที่นะครับ เพื่อไปมอบให้กับพี่น้องประชาชนได้ใช้ เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ รอบนี้นะครับทีมงานของพวกเราทีมงานอ้วนธนากร แล้วก็กลุ่ม Generation Change เราจัดสรรแมสนะครับ เพื่อที่จะลงไปในพื้นที่ของอำเภอศรีนรงค์อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ ไว้ติดตามกิจกรรมของพวกเราว่าเราจะลงไปในพื้นที่ไหนนะครับ อีกกิจกรรมหนึ่งเป็นการ ตามหาภารกิจตามหาคนขยัน ซึ่งรอบที่แล้วเนี่ย เรามีการลงพื้นที่จัดกิจกรรมในไม่ว่าจะเป็น ในพื้นที่เขตสนมเองศรีขอรภูมิ แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงของศรีขอรภูมิเนี่ยเราก็ไปในหลายพื้นที่นะครับ พี่น้องให้การต้อนรับดีมากนะครับ เราได้จัดทำเสื้อซึ่งเป็นเสื้อที่ใส่สำหรับพี่น้องลง ทำไร่ทำนานะครับ เราทำเสื้อไป มอบให้กับพี่น้องเราใน ทุกพื้นที่ที่เราลงไปแล้วเราไปเจอพี่น้องกำลังทำไร่ทำนาอยู่เนี่ย เจอตรงไหนแจกตรงนั้นนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าต้องไปพื้นที่นี้เท่านั้นนะครับ พี่น้องตรงไหนที่เรา เดินทางผ่านเราเห็นกำลังทำงานอยู่ เราลงไปแจกไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นทีมงานของอ้วนธนากรทั้งหมดที่ลงไปในพื้นที่แล้วก็ไป เราใช้คำว่าภารกิจตามหาคนขยันนะครับ รอบนี้เราจะเน้นไปที่พื้นที่อำเภอศรีนรงค์แล้วก็ อำเภอสังขะนะครับ เจอที่ไหนแจกที่นั่นนะครับ แล้วเจอกันนะครับในพื้นที่นะครับถ้าเห็นทีมงานเราเข้าไปนะครับ อาจจะเจอผมด้วยหรือไม่เจอก็ตามแต่นะครับ ไม่ต้องตกใจทีมงานของอ้วนธนากรลงไปในพื้นที่นะครับ แล้วไปเจอพี่น้องมีการถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันนะครับ ก็ ยังไงก็แล้วแต่ฝากพี่น้องนะครับ ติดตามกิจกรรมดีๆ จากทีมงานอ้วนธนากร แล้วก็กลุ่ม Generation Change ซึ่งพวกเราจะลงไปในพื้นที่ อำเภอศรีนรงค์อำเภอสังขะ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันครับผม ช่วงนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อน เดี๋ยวไปเจอกันที่สุรินทร์นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ